ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Reset นะครับ คืนค่าเริ่มต้นนะครับ ตัวโปรแกรม Action Replay Gameplay Recording นะครับ and Streaming นะครับ แหมผมพูดตรงๆเลยเจอปัญหากับโปรแกรมนี้บ่อยนะครับ เขาอัปเดตทีนะครับ ก็มักจะมีปัญหาอะไรแถมมาทีนะครับ ไม่รู้เป็นเฉพาะเครื่องผมหรือเปล่านะครับ ล่าสุดนะครับ เสียงไมค์เบามากนะครับ ทั้งๆที่เอาไป test อย่างอื่นแล้วก็ไมค์ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ตอนนี้ผมใช้ตัวโปรแกรมนี้ครับอัดบันทึกนะครับวิดีโอทำเป็นคลิปให้พวกคุณดูนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่มีปัญหา Action ไม่มีปัญหา ผมคงจะไม่ทราบว่าตัวโปรแกรมนี้ดีนะครับ ผมซื้อมาไม่แพงครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปสอนวิธีการใช้งานให้นะครับ เสียงชัดเจนดีด้วย แต่ลูกเล่นอะไรเขาจะไม่เยอะเท่า Action แค่นั้นครับ แต่เป็นเป็นโปรแกรมที่เรียบๆใช้งานง่ายนะครับ สามารถบันทึกเกมระหว่างที่คุณเล่นได้ แล้วก็บันทึก capture หน้าจอนะครับ อาจบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะย้อนกลับมาดูถึงตัวโปรแกรม Action นะครับ ววิธีการ reset นะครับ คืนค่าเริ่มต้นนะครับ กรณีคุณเจอปัญหาในตัว Action Replay นะครับ แล้วก็ Setting นะครับ ไป Setting แก้ไขปัญหาในตัวมันไม่ได้นะครับ Reset ให้มันคืนค่าเริ่มต้นเลยนะครับ วิธีการนะครับ ก่อนอื่นเลย ให้คุณเปิดตัว Steam ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดเสร็จนะครับ มาที่คลังครับ พอมาที่คลังเสร็จให้คุณมาที่ตัวโปรแกรม Action มานะครับ เสร็จในที่นี้ให้คุณคลิกขวา คลิกขวาให้คุณมาคลิกที่จัดการนะครับ มาคลิกที่ให้คุณเลื่อนลงมาเลื่อนเมาส์ลงมาที่จัดการ เสร็จแล้วก็มาที่ถอนการติดตั้งนะครับ ถอนการติดตั้งเลยครับถอนการติดตั้งเสร็จก็ปิด Steam ไปนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมัน เสร็จในที่นี้นะครับ ให้คุณมาที่ Start Start เสร็จนะครับ ให้คุณคลิกขวามาที่ Search ในช่องค้นหานะครับที่ Search นะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่า regedit นะครับ regedit R E G E D I T นะครับ เสร็จมันจะขึ้นคำว่า Registry Editor ขึ้นมานะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ตัว Windows มันจะถามว่า yes or no นะครับ yes เลยครับ พอ yes เสร็จนะครับ คุณจะเจอหน้าต่างนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า H key current user นะครับ คลิกให้มันตัวกิ่งมันคลายออกมานะครับ คราวนี้ให้คุณมาดูที่คำว่า software นะครับ คลิกเลยครับ ให้มันคลายออกมานะครับ เลื่อนลงมาที่สังเกตง่ายๆนะครับ จะเป็นตัว M นะครับ ในที่นี้ action มันจะอยู่ที่คำว่า Mirillis นะครับ Mirillis นะครับ ให้คุณคลิกให้มันคลายออกมา เห็นไหมครับ คุณจะเจอคำว่า action space space p pro export นะครับ ในที่นี้นะครับ คลิกขวาเลยครับ คลิกขวาเสร็จแล้วก็ delete มันทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ delete Mirillis ทิ้งไปเลยนะครับ ตัว Windows จะถามว่า confirm key delete นะครับ Are you sure you want to คุณจะมั่นใจไหมจะ delete ไอตัว registry ของ Mirillis ทิ้ง yes เลยครับ เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เสร็จคราวนี้นะครับ กากบาทออกนะครับ แล้วคุณก็เปิดโปรแกรมอะไรอยู่ คุณก็ปิดโปรแกรมให้หมดนะครับ แล้วก็มาที่ start เสร็จที่ power นะครับ ให้คุณ restart เครื่องคอมพิวเตอร์คุณหนึ่งรอบนะครับนะครับ แล้วก็หลังจาก restart เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอคอมพิวเตอร์คุณกลับมา เเริ่มใช้งานตามปกตินะครับ ให้คุณกลับมาที่ Steam นะครับ เสร็จคุณก็ไปดาวน์โหลดตัว Action มาใหม่นะครับ กรณีคุณซื้อ Action Replay มาจาก Steam นะครับ คุณก็ไปดาวน์โหลดกลับมาใหม่นะครับ ที่การดาวน์โหลดก็ติดตั้งนะครับ มาคลิกที่ชื่อมันแล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ลองกลับไปใช้งานดูนะครับ ลองไปเซตค่าอะไรเล็กน้อยดูนะครับ ดูว่ามันกลับมาปกติหรือยังนะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปผมทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการ reset action มานี่สองคลิปแล้วนะครับ แต่ผมเข้าไปตรวจสอบแล้วมันเสียงมันเบามากนะครับ เมื่อก่อนก็อะไรอะไรมันก็ยังไม่ลงตัวนะครับ ยังไงถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆก็ดูคลิปเก่าก็ได้ หรืออยากเอาแบบเสียงดังฟังชัด เข้าใจง่ายนะครับ ก็มาดูคลิปใหม่ก็ได้ หรือจะดูทั้งเก่าทั้งใหม่ก็ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ